สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมแอนโทนีครับต้องการที่จะย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น โดยล่าสุดครับแอนโทนีกดดันให้สโมสรปล่อยตัวเขานั่นเอง โดยแอนโทนีครับแสดงท่าทีอย่างชัดเจน ว่าเขาจะไม่ขอลงเล่นให้กับสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมต่อไป ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วย เพื่อบีบให้สโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับปล่อยเขาออกไปนั่นเอง โดยแมนยูไนเต็ดครับได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 90 ล้านยูโร แต่ว่าสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับปฏิเสธข้อเสนอนี้ โดยคาดการณ์นะครับว่าสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมต้องการค่าตัวของแอนโทนีมากถึง 100 ล้านยูโรเลยทีเดียว แอนโทนีครับยืนยันแล้วนะครับว่าต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น โดยแอนโทนีขอย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าเขาอยากหาความท้าทายใหม่นั่นเอง ล่าสุดนะครับแอนโทนีได้ไปคุยกับผู้บริหารสโมสรนั่นเอง เพื่อที่จะขอย้ายทีม โดยตลาดนะครับตอนนี้ก็จะปิดลงแล้วเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง แอนโทนีครับคิดว่าสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมโกงราคาไปก็เท่านั้นเอง มันจะมีผลเสียกับแอนโทนีเอง เพราะว่าแอนโทนีไม่อยากลงเล่นให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมแล้ว โดยข้อเสนอที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมน่าจะยอมรับได้ก็คือ 95 ล้านยูโรนั่นเอง ตอนนี้แมนยูไนเต็ดครับใกล้ที่จะปิดดีลแอนโทนีแล้ว ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้หรือเปล่า งานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะผม อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย